มึงว่ารอดปะ
มันจะเห็นเป็น
รอด
รอด
อ๋อพี่โต
ฮะฮะฮัลโหลมาแวว
ใจไหมตอนที่ไอ้ฝ้ายเลือกเรา
ถามมันก่อนเลยมีแต่งตัวไหม
อ๋อ
อ๋อซอมทูเปอร์
หัวหน้านี่เป็นตัวเอกของเรื่อง
เอาเป็นหัวหน้าต้องเสียสละ
เห็นปะ
เอาติ้งอีกแล้วเหรอเอาติ้งอีกแล้วเหรอ เอาติ้งอีกแล้วเหรอ
ยกไปเลย บอกไอวินว่าเดี๋ยวถ่ายมาถ่าย vlog Star Wars นะไอวินบอกอุ้ยชอบมากเลยเนี่ยเดี๋ยวกูไปซื้อดาบเลย
ปรากฏซื้อดาบแพงกว่าพ็อปที่เตรียมอีกไอ้เหี้ยแล้วไม่ได้ใช้ด้วยอุ้ยเหี้ยน้องน่าสงสาร สลับไหมเดี๋ยวกูเป็น Stormtrooper ไหม
พระเอก
พระเอก
พระเอกเลย
ลุคสกายวอล์กเกอร์
เฮ้ยไม่ใช่ตัวพี่โอ๊ตชื่ออะไรนะ
พี่ชื่ออะไร
โอบิวัน
อ๋อโอบิวันโอบิวันของตู่อ่ะพี่ว่าแถวแถวสุขุมวิทเพราะว่าคนญี่ปุ่นอยู่เยอะเช่ามาจากบาร์ญี่ปุ่น
เยาวราช
บาร์ญี่ปุ่นฮะเยาวราชเหรอ ไอ้เหี้ยมันมาออกสำเพ็งอ่ะไอ้ Star Wars มันมีกอลัมน์ด้วยเหรอ
กอลัมน์ไหนเนี่ย
มีกอลัมน์ด้วยเหรอมันผิดเรื่องมะเนี่ย แต่กูเห็นมึงลองพื้นมาเนี่ยอย่าบอกว่ามีมึงด้วยนะ
อ่ะพี่ว่าหนูแต่งเป็นอะไร
มึงแต่งเป็นยานมึงแต่งเป็นยาน Millennium Falcon
หนูอยู่ฝั่งเดียวกับพี่เลยเป็นคนดี
ไอตัวขนตัวขนชื่ออะไร
จูเบก้า
ใช่ แล้วขนอยู่ไหนอะเอาขนเข้าไปไหม
ไม่ให้กูแต่งเป็นจอจาบริงว่ะ
อุ้ยจอจาบิงเหมือนเลย เมื่อกี้เซ็นเซอร์อยู่แล้วเซ็นเซอร์ปากอยู่แล้วพูดอะไรมึงคือตัวอะไร
ไม่ใช่คน
ควายควายควาย หลุดจากจาจ้าบิงไปอ่ะกูไม่เห็นตัวไหนที่จะเป็นมึงได้เลย
มีหูมีหู
รถพ่วง มีหูช้างสองอัน
ไม่ไปแล้ว
อ่ะก็ไม่เป็นไรก็ดีจะได้ทำงานกูเป็นโอบิวันเนี่ยแล้วชุดอ่ะมีวิกป่ะ
ใส่วิกด้วยเขามีฮูด
ตอนผมสั้นเหรอ
อ๋อ
แต่ว่าต้องผมงอก
แต่ให้ไปหล่อๆไปร่วมงานหล่อๆเท่ๆหน่อยเดี๋ยวอายเขา
มึงต้องเข้าใจอะไรไว้การที่มึงบอกว่าไม่อยากให้กูไปร่วมงานแล้วอายเขามึงดูกูพาบุคคลเหล่านี้ขึ้นรถไปกับกูกูถามหน่อยให้กูใส่สูทกูก็ดูเฮี้ยเพราะเหมือนกูพาคนบ้ามาเที่ยว ฉะนั้นเย็นนี้เท่าที่กูรู้นะกูต้องมีไปร่วมอีเวนต์ก็เชิญกูมาให้กูไปงานอีเวนต์แต่กูไม่รู้ว่ากูต้องพาสมัครพรรคพวกกูไปด้วย แต่ว่าสบายมากวันนี้คาลิโป้ Star Wars เปิดตัวไอศครีม CalippoLightsaberIce อยากลองมาก โอ้ นี่เหรอ CalippoLightsaberIce อันนี้กล่องเชิญเขาเหรอเปิดดูได้ปะ
เปิดได้แต่ว่าเดี๋ยวในทางโค้ดเนี่ยไปเปิดกันเท่ๆนะพี่
ขอดูก่อน
ได้ได้ได้
จะได้รู้ว่าคืออะไรเปิดมาแล้วเป็นงู ก็จะตลกไปเปล่า
งูเด้ง
งูเด้งก็ตลกเกินไป
จริงๆมันจะมีเข็มกลัดกับลำโพงนะคะ
นี่เขาส่งมาว่า Shoot your destiny and taste the force together
อืม
Dark คือสีแดง Light คือสีฟ้า และเขามีลำโพงนะครับ ลำโพงเป็นลำโพงแบบเปิดไฟได้ด้วย แล้วก็เป็นบลูทูธนะ สามารถเสียบ USB ฟังเพลงได้ด้วยนะครับโอ้ยน่ารักอ่ะอันเนี้ย โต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 
ที่ไอวินไปซื้อมา
อันนี้ไอวินซื้อมาอุ้ยนี่แพงด้วยที่ห้างนี่ถ้าแม่กูซื้อให้ตอนเด็กแม่กูเกตตายนะ แต่แม่กูไม่ให้หรอกคุณย่าครับอยากได้ดาบครับอันเท่าไหร่หลายพันเลยครับเอาแทงพ่อมึงเหรอเอาแทงพ่อมึงเหรอ โอบิวันไม่ได้เกิดโดนคุมกำเนิดโดยคุณย่าตลอด Calippo Star Wars Collection <laughs> May the Force be with you ติดให้หน่อย พลังเลยกัน
แว่น
ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ 3 ย่านมิตรทาวน์นะครับกับงาน Calippo X Star Wars เปิดตัวไอศครีมใหม่ CalippoLightsaberIce ครับ บอกก่อนเลยว่าจริงๆ ในงานนี้มีโซนหลายโซนมาก เดี๋ยวเราจะพาชมทีละโซน ซึ่งโซนแรกของเรานี่คือโซน Welcome Area Gate ครับ ซึ่งตอนนี้ทางลูกค้าบอกว่ามีอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็มียูทูบเบอร์หลายท่านมากมาย แต่ละคนจะมาในธีม Star Wars เท่าที่ดูนะครับ ทั้งหมดเลยถือแค่ดาบมาถือแค่ดาบมาเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีใครจริงๆที่จะแต่งเต็มเท่าเราแล้ว ลูกค้าไม่รักก็ไม่รู้ว่าไงแล้ว แต่ว่าพอเข้าไปข้างในเราต้องแยกทีมแล้ว ทีม Light Side กับทีม Dark Side จะแบ่งด้วยเข็มกลัดนี่ ฝั่ง Light จะมีอาจารย์โยดา มีโอบิวัน
ก็แพทเม่
อันนี้ เจ้าหญิง ซึ่งเจ้าหญิงเราถ้าไม่เดินภายใน 20 นาทีนี้จะเปลี่ยนจากเจ้าหญิงเป็นเจ้าหยาแล้ว เจ้าหยาแล้ว และฝั่ง Dark มี
ดัตมอครับ
Darth Maul เมื่อกี้ลงรถมาเจอพี่ยามพอดี พี่ยามเปิดประตูให้พี่ยามร้องอุ้ย พี่ยามบอกว่าอย่าแต่งตัวแบบนี้มาช่วงเช้านะครับ
วองเวงมากวันนี้
แล้วก็ฝั่งนี้ Darth Vader แต่ Darth Vader ตัวนี้ร้องได้นะอาจจะไม่เชื่อ ตัวนี้ร้องได้แล้วก็ Stormtrooper เราจะเข้าไปดูกันว่าด้านในมีกิจกรรมให้ร่วมเล่นอะไรบ้าง และนี่คือโซน Register ครับ เป็นโซนที่เราจะต้องมาลงทะเบียน Reception 2 คน น่าคุ้นมาก ๆ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้มาด้วยกัน แล้วมาเจอตรงนี้ พี่รู้เลยว่านี่คืองานฝิ่นแน่นอน นี่อันนี้เพราะว่านี่ไม่ใช่งานออฟฟิศแล้ว เดี๋ยวเราจะให้คุณพลอยชี้และคุณเอมี่นะครับ AE หน้าใหม่ของเรา แนะนำหน่อยว่าเราต้องทำอะไรบ้างวันนี้ มีโซนอะไรบ้าง
ก่อนอื่นเลยวันนี้เป็นวันรอบสื่อมวลชน ใช่ เราจะแจกนี่ก่อนเลยค่ะ เป็นนี่
ค่ะ
เป็นแบบว่ากิมมิคเล็ก ๆ น้อย ๆ ของงานนะคะ เรียกว่า
Scavenger Hunt ค่ะ
ใช่ ก็คือในงานเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าลูกค้าอยู่นะคะ นั่นก็คือ
ครับ
CalippoLightsaberIce รสสตรอเบอรี่ค่ะและ
โอเค
CalippoLightsaberIce รส Blue Lemon นั่นเอง
โอเค รส Blue Lemon คือสีฟ้า
ถูกต้อง
สีแดงคือรสสตรอเบอรี่
ถูกต้อง ก็คือในงานเนี่ยมีกี่แท่งให้เขียนลงไปในนี้ก็เข้าไปปุ๊บนับนับนับพอออกมาจากงานปุ๊บเราก็เขียนไปเลยว่ามีเท่าไหร่
โอเค
ก็เขียนชื่อแล้วเบอร์โทรศัพท์แล้วเขาจะมีกล่องไว้ให้หย่อน พอเสร็จจากงานแล้วเนี่ยเขาจะมีรางวัลให้ เป็นของรางวัลพิเศษ
ตุ๊กตาตุ๊กตา
ใช่ เป็นตุ๊กตามีทั้งหมดให้
ฟันกบป๊อป Star Wars
ตุ๊กตาฟันโกะพ็อป
มีทั้งหมด 5 รางวัลด้วยกัน
อุ้ยอยากได้ตัว Darth Vader แต่มีอย่างอื่นอีกไหม
อ่ะ ถ้าถูกนะแล้วก็มีนี่
มีอย่างอื่นอีกไหม
เอาให้เลยน้องคิวมี่
แตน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 
แต่
เฮ้ยอันนี้อะไรล่มเหรอ
ร่ม
ร่ม
ว้าว
หนึ่งคัน ใช่
สกรีนมาด้วย
สกรีนมาด้วยค่ะ ถูกต้องคาลิโป
ไม่เขาสกรีนคาลิโป้มานี่ CalippoLightsaberIce อันนี้ให้เลยใช่ป่ะอันนี้ให้เลย
ถูกต้อง พร้อมแล้ว ให้เลย
โอเคยงไหนๆเราแต่งตัวมาเยอะแล้วมีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านหน่อยไหมได้ทั้งอย่างสองอย่างโอเคแล้วมีอะไรติดไม้ติดมือหน่อยในระหว่างเนี้ยถ้าอาจารย์ล้มไปอ่ะตากล้องบอกด้วยนะบางทีเราหันหลังอยู่เราไม่เห็นอาจารย์ล้มไปถ้าจังหวะอาจารย์ล้มอ่ะมันล้มจริงๆนะ และโซนแรกของเรานะครับ Dark Side กับ Light Side Installation เผื่อคนมาถ่ายรูปได้สวยๆ คนที่อินกับ Star Wars เพราะว่า packaging อ่ะมันเหมือนด้ามของดาบ Lightsaber มันเป็นกิมมิคฉะนั้นใครที่อิน Star Wars แล้วก็ชอบ Calippo อยู่แล้วเนี่ย ก็จะได้ฟินกับการที่มาถ่ายรูปด้วย อันนี้นับอ่ะอันนี้ต้องนับนะ ถ้าถึงขนาดให้นับแล้วถ้า 2 อันขนาดนี้แล้วไม่นับก็แย่แล้ว และโซนนี้ครับคือโซน Exhibition นะครับ เราก็จะมีโมเดลของดาบ Lightsaber ให้เห็นนี่อันนี้ดาบของผมเลย Obi-Wan Kenobi สีของ lightsaber เนี่ยถ้าตามภาพยนตร์เนี่ยคือพลังงานของบุคคลนั้นจะส่งผ่านดาบออกมาเป็นสีอะไร ถ้าเราใช้พลัง dark เราก็จะดาบเป็นสีแดง อย่างเช่นอูอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นพลังงานความดีเนี่ยดาบจะเป็นสีฟ้า แต่ว่าอาจารย์จะเป็นดาบเขียว เพราะว่าอาจารย์ตอนเด็กๆจมน้ำไอ้ตรงด้ามมันตะไคร่มันไปอุดพอตะไคร่มันอุดจังหวะมันขึ้นมาดาบมันเลยจะสีมันออกอมเขียวๆหน่อย ฝั่งนู้นก็จะเหมือนกันฝั่งนู้นก็จะเป็นดาบ lightsaber ของฝั่งอธรรม ฝั่ง dark เราจะได้เห็นว่านี่แต่ละอันมันซึ่งฝั่ง dark เอาจริงนะแม่งเท่ ดูดินี่อันนี้ของมึง
สวยอ่ะ
ดาร์ธมอลนี่ดาร์ธมอลมันเป็น2อันแล้วมันต่อกันเป็นเหมือนกระบองอ่ะนี่เป็น2ด้านออกได้2ด้านเลย
เห็นแล้วอยากกลับไปดูอีกรอบ
เนอะ พอมันเข้ามาดู exhibition อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันอยากกลับไปดูหนังอีกรอบนะ จะได้อินเวลามาจะได้หนุกๆตอนนี้เรานับแล้วมีทดในใจไว้แล้วว่าฝั่งละกี่อันเดี๋ยวเราจะไปดูโซนต่อไป และห้องต่อไปเป็นห้อง Infinity Room ครับ ซึ่งเขาจะแบ่งโซนนะ เป็นฝั่ง Dark กับฝั่ง Light จริง ๆ แล้วเนี่ย ฝั่ง Light ไม่ควรไปยุ่งย่ามกายฝั่ง Dark เลย เพราะว่าเดี๋ยวพลังงานลบมันติด แต่ว่าต้องแวะไปดูหน่อย รู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง
อย่างคำที่กล่าวว่า
ถ้าคุณไม่เจอเพื่อนตายแสดงว่าคุณไปผิดศาลาเฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรเนี่ย
ได้ทุกอันเนี่ยเก่งเจ้านายเรานะสุดยอด
ไปค่ะ ท่านดาร์ธ
ไม่แล้วกิมมิกดีมากเลยนะ เสียงหายใจเหมือนในหนังเลยนะ เพราะว่าเวลาดาร์ธเวเดอร์ออกมาเนี่ยคือเสียงออกซิเจน เพราะว่ามันเหมือนมันเหลือตัวแค่ลำตัวนิดเดียวกับหน้าใช่ป่ะ เพราะว่ามันโดนฟันนี่คือเสียงหายใจจริงๆในหนังในภาพยนตร์ Starwars ของดาร์ธเวเดอร์
โอ้แล้วตรงบริเวณพื้นจะเป็นเนื้อฮันอูนะคะ
ใช่ครับเป็นเนื้อ marble นะครับ A5 อะไร นี่เป็นพื้นลาวา
อ๋อวิน่ากลัว
มันเหมือนเด็กเลยมันชอบสนุก
เฮียแม่งยิงต้องมาคอยปัดเลเซอร์เฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮียกูกลายเป็นดาอะไรสัตว์เฮ้ยกูไปพวกมึงแล้ว
ในที่สุดเจ้าก็พ่ายแพ้
เดี๋ยวมึงเจอแน่ไปพวกเราไดหมึกกันต่อไดหมึกกันต่อ ไปไอ้เฮียไฟเขียวขนาดนี้เรือไดหมึกแล้ว
เราก็นึกว่าแค่เรานะที่ร้อน โอ้โห โอ้โหโฮโลแกรมเลยเหรอ
โฮโลแกรม
โอ้โห
คุยกับลูกยานก่อน
โอ้เฮียไปเป็นเจไดซะแล้ว โอ้ยเฮียเปิดมาเจออะไรนะเจ้าหญิงแพะแม่อะไรแม่อะไรนะ อ๋อ
เฮ้ย ไอ้อู ไอ้เฮียผีช่องแอร์
โอ้ยเมื่อกี้เห็นพี่โอ๊ตทำแล้วมันเท่ไง
นี่เราโทรมาเราโฮโลแกรมมา
เอาเราโทรมาฮัลโหล
สารภาพเลย
ช่องไลฟ์เป็นไงบ้าง
เอ้ยก็ดี
ยอดตกนะช่วงหลังอะโคตรเซียนโคตรหลอนอะจะออกไหม
โอ้ยไม่ออกหรอกอยู่อีกนานไปแล้วนะว้าก่อนไปแล้วนะว้าก่อน
เฮ้ยเราอย่าลืมนับคาลิโป้ด้วยนะ
นับดีๆนะนับดีๆนะ
คาลิโป้ lightsaber ice เนี่ยอันนี้กี่อันฝั่งนี้อันเฮ้ยมีแอบด้วย6 7 7 อันมีหลบอยู่แถวนี้เปล่าเฮ้ยปุ่มกดได้จริงด้วย ฮัลโหลโอ
ครับพี่
เดี๋ยวอีก2 เดือนไม่ดีขึ้นออกได้เลยนะ
ไปพร้อมหยองเลยไปพร้อมหยองเลย
โอเค เราอยู่ที่ Interactive Game ซึ่งตอนนี้เราพร้อมที่จะเล่นเกมแล้วเขาบอกว่าให้จับ Calippo Lightsaber ให้ได้ถ้า Calippo Lightsaber จับได้เราจะได้แต้มแต่ถ้าจับระเบิดมือแตก เฮ้ย เฮ้ย จะจับระเบิดมึงจับแต่ระเบิดอาจารย์เอาดีๆนะอย่าขยำดาบอาจารย์นะ
ไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอกไม่เก่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัว Stormtrooper ยิงอย่างเดียวเลย ไม่ขยำเลย เอาจริงๆอ่ะมึงดูเป็นตัวโกงที่ปัญญาอ่อนมากเลยนะ ในกล้องอ่ะ เฮ้ย อาจารย์เพราะอาจารย์หยิบระเบิดเยอะเมื่อกี้ฝั่งนี้ชนะเลยอาจารย์กูขยำแต่ระเบิดอย่างเดียวเลยเหมือนไม่ได้ฟังกติกาเฮ้ยแถวนี้มี Calippo lightsaber เปล่าดูด้วยนะ
แต่ในจอไม่เกี่ยวใช่ป่ะและในใจ
และในใจเฮ้ย
โอ้อาจารย์ทั้งเดียวกันเลย
อุ้ยเซียววีเซียววีเลย
ออกงานแล้วเป็นกันอย่างนี้
โอ้ไม่ออกงานก็เป็นอย่างนี้ มึงจะให้กูเอาฟุตตอนมึงคุยกับลูกค้าให้กูให้ดูไหม
ไม่เอาไม่ใช่
เฮ้ย และโซนนี้ครับคือโซน Stop Motion Photo Corner ครับใครที่อยากถ่ายรูปธีมของ Star Wars กับ CalippoLightsaberIce นะครับก็สามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้เฮ้ยรูปเท่มากนะเขาสามารถส่งให้เราได้เลยเผื่อเอาไปลงแบบโซเชียลลงอะไรแต่ว่าไม่ต้องขยับเยอะนิ่งๆสวยๆกระโดดขาลอยได้ action เท่ๆได้มันไม่ใช่บูมแมลงอันนี้เตือนไว้ก่อนเพราะบางคนมียกไม้ยกมือเดี๋ยวมันจะบังหน้าบังตากันซึ่งเมื่อกี้เราถ่ายแล้วรูปของเราก็คือจะออกมาประมาณนี้ครับ และนี่คือโซนของ Calippo Tasting Bar ครับ เราจะสามารถมาชิมไอศครีม CalippoLightsaberIce ทั้งสองรสชาติได้ที่นี่เลย จริง ๆ แล้วไม่จำเป็นจะต้องฝั่ง dark กิน dark เสมอไปนะ ฝั่ง light ก็ไปกินของ dark ได้ ฝั่งสีแดงคือ CalippoLightsaberIce รสสตรอเบอรี่ครับ ส่วนฝั่งของเราคือ CalippoLightsaberIce รสชาติ Blue Lemon ครับเดี๋ยวลองชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง และนี่คือ CalippoLightsaberIce ครับรส Blue Lemon ครับนี่เดี๋ยวบีบให้ดูปึ๊บเป็นไง สดชื่น รสชาติคือเปรี้ยวสดชื่นแบบไม่เคยมีมาก่อนบอกเลยนะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากทานอะไรสดชื่นสดชื่นช่วงซัมเมอร์แบบนี้นะครับเหมาะสำหรับลุคสกายวอล์กเกอร์เหมาะสำหรับฝั่ง light อย่างเราเหมาะสำหรับ OB1 อย่างเราแต่ฝั่งนี้เอ้ย
ครับพี่
เขาให้ชิมโอ้โหนี่แดกเอาอิ่มเลย
อร่อย
หันไปกูได้ยินเสียง ดังซูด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 และฝั่งของอูนะครับ เหมือนอยากกินเลยนะเหมือนหน้าตาเราเหมือนอยากกินมากเลยอะและนี่คือ Calippo นะครับ Lightsaber Ice รสสตรอเบอรี่ครับสีแดงแบบนี้ นี่ อันนี้คือ Calippo ของฝั่ง dark side เพราะว่าว้ายพวกคนสีแดงคนเลว <laughs> ชิมได้แล้วชิมได้แล้วชิมได้แล้วโอ้โหเล็งเล็งด้วยไหนรสชาติสตรอเบอรี่รสชาติเป็นไง
เปรี้ยวหวานกำลังดีพี่สดชื่นเลยอ่ะกินเมื่อกี้อากาศร้อนๆนะแล้วดีขึ้นเยอะเลย
สดชื่น ภายในของมึงสดชื่นแต่หน้ามึงหยาบสุดๆตอนนี้ไปลองได้นะครับ CalippoLightsaberIce นะครับทั้ง2รสชาตินะครับแท่งละ20 บาทครับหาซื้อได้ที่ตู้ไอศครีมวอลทั่วประเทศแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาครับ
กี่บาทนะคะ
20 บาท 20 บาท
ลงท้ายด้วย 9957 นะครับโอ๊ตครับ
ตัวแทนได้ไหม ตัวแทนพี่อู๋ไปใช่เหรอ
มีไหมฮะคุณโอ๊ตมีไหมฮะหรือปราโมทปาทานฮะ ตัวแทนจากคุณโอ๊ตนะครับขึ้นมารับรางวัลนะครับ คือถ้าสายตาไม่ดีก็เป็นตัวอื่นนะครับให้เลือกเป็นตัวอื่นดีกว่า ยินดีด้วยนะครับ